หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะไปหาพี่ชายนะคะ ไปเยี่ยมเขานะคะ ทุกคน เจอกันล่าสุดเดือนตุลานะคะพี่ๆ ภาษาอีสานบอกง่ายๆว่าไปเล่นนำจั่งซี้นะ เวลาเราได้มากรุงเทพฯแล้วนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของออโต้ที่ได้เจอลุงนะคะ ทุกคน ยังไม่เคยเจอกันนะคะ ตั๊กก็เพิ่งจะ 21 ถึงได้เจอพี่นะคะพี่ๆ ก็จะพักผ่อนเล่นอยู่ที่กรุงเทพฯ 3 วันนะคะ ทุกคน วันแรกก็ทำข้าวจี่กินนะคะพี่ๆ อันนี้นะคะ ทุกคน ภาษาอีสานเอิ้นว่าข้าวจี่นะทุกคน อันนี้น้องออโต้เป็นคนปั้นนะคะ นี่แหละคือพี่ชายตั๊กนะคะ ทุกคน เขาก็มีบ้านนะทุกคน อยู่อะไรนะ อยู่แถวรังสิตคลอง 3 อะค่ะทุกคน แต่ว่าที่นี่ที่ห้วยขวางนี่มันใกล้ที่ทำงานนะคะ ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่นะคะพี่ๆ อันนี้มันชื่อว่าสามนะคะ ทุกคน เขาเกิดมาเขามีแค่สามขาเองนะคะ น้องหมาตัวนี้นะคะพี่ๆ ตั๊กก็มาเล่นมาอยู่กับพี่ชายตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่รู้จักกันก็คือแบบเข้ากันได้ดีนะคะ ทุกคน แล้วก็วันที่ 2 นะคะ ตั๊กก็พาน้องออโต้มากินขนมจีนที่ห้วยขวางนะคะ ทุกคน ขาดไม่ได้เลยต้องมานะคะ ถ้าได้มาห้วยขวางต้องมากินขนมจีน แล้วก็มากราบไหว้พระพิฆเนศนะคะพี่ๆ เห็นแล้วน้ำลายสออีกแล้วอะทุกคน ตั๊กก็พาน้องออโต้นั่ง MRT นั่งวินนะคะ ไปขึ้นผิดฝั่งนะคะ ทุกคน พอกินขนมจีนเสร็จก็พาน้องออโต้เดินมาไหว้พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็พาน้องออโต้นั่ง MRT กลับค่ะทุกคน แค่นี้แหละนะคะพี่ๆ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปหาพี่ชายนะคะ จากนั้นวันต่อมาวันที่ 3 นะคะ ทุกคน ตอนเช้านะคะ ตั๊กก็จะพาน้องออโต้ไปที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ มาอยู่ตั้งหลายวันทำไมไม่พาน้องออโต้ไปเที่ยวในกรุงเทพฯอะไรแบบนี้ มันเหนื่อยค่ะทุกคน เอาจริงๆ มันเหนื่อยเพราะเดินทางนี่แหละนะคะ ไม่ได้เหนื่อยเพราะเที่ยวหรอกนะคะ ถ้าเรามีแผนจะไปเที่ยวกรุงเทพฯอะไรแบบนี้ได้อยู่ค่ะทุกคน อันนี้ตั๊กไปเที่ยวมาเลเซียมาแล้วนะคะ ส่วนมากเมารถค่ะทุกคน เหนื่อยเพราะเมารถนะคะ ตั๊กก็พาน้องออโต้ไปกินข้าวที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ เป็นศูนย์อาหารค่ะทุกคน ตั๊กก็สั่งตำป่ามานะคะ แล้วก็เป็นอะไรนะ ก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคน น้องออโต้ก็กินเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เขาเคยกินแบบไหน เขาอร่อยแบบไหน เขาก็เลือกกินอันนั้นแหละค่ะทุกคน เด็กนะคะพี่ๆ ตั๊กดูทรงแล้วนะคะ น้องออโต้จะเป็นเหมือนตั๊กค่ะทุกคน กินอาหารต่างประเทศไม่ได้นะคะ กินได้แหละ แต่กินได้นิดเดียว แล้วก็มันไม่ถูกปากเรานะคะ ตั๊กสังเกตเขาหลายครั้งแล้วค่ะทุกคน วันต่อมานะคะพี่ๆ ตั๊กก็จะพาน้องออโต้กลับสกลนครแล้วนะคะ ก็นั่งแท็กซี่จากโรงแรมมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ 30 กว่ากิโลเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันไกลกันนะคะ มันไม่ใช่ดอนเมืองนะคะทุกคน ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆ มา 9 โมงยังทัน อันนี้ 7 โมงตั๊กออกมาแล้ว ตั๊กกลัวรถติดค่ะทุกคน ขนาดออกมา 7 โมงรถยังติดเลยนะคะ อะไรก็ได้แต่ว่าห้ามตกเครื่องนะคะทุกคน เพราะว่าค่าเครื่องแพงมากนะคะ เคยตกครั้งหนึ่งเข็ดเลยค่ะทุกคน ลูกชิ้นอันนี้นะคะ ทุกคน ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาตั๊กมาสนามบินตั๊กซื้อกินทุกครั้งเลย อร่อยค่ะทุกคน น้องออโต้บอกว่าเอาลูกชิ้นที่มันมีรูนะคะ มันสามารถดูดน้ำซุปกินได้นะคะพี่ๆ ตอนแรก คนสั่งเบียร์มาเลเซียนะคะ จะไปส่งไปรษณีย์ให้เขา เขาไม่รับส่งนะทุกคน เดี๋ยวมันจะฟู่ มันจะแตก มันจะอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน มันส่งไม่ได้นะคะ ก็เลยอดเลยนะคะ เช็คอินนะคะทุกคน แล้วก็นั่งรอประมาณ 3 ชั่วโมงเลย ตอนตั๊กไปเช็คอินเกรดยังไม่ออกเลยนะคะพี่ๆ นั่งรอเขาก็เรียกขึ้นเครื่องนะคะ ทุกคนก็กลับมาที่บ้านสกลนคร ตั๊กก็มาซักผ้านะคะ แล้วก็เก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนเตรียมตัวไปเล่นสงกรานต์ที่กรุงเทพนะคะ ใครอยากมาเล่นสงกรานต์ทักหาตั๊กได้นะ ทุกคนจะได้เป็นเพื่อนกัน ตั๊กก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันนะคะพี่ๆ ตั๊กไปเล่นที่นู่น 10 วันเลยนะคะ ทุกคนทีนี้ก็ให้เขามาถางหญ้าค่ะ ทุกคนเดี๋ยวตั๊กจะเทพื้นแล้วบอกจะเทไม่เทสักทีนะคะ ไปเล่นสงกรานต์ตั๊กก็ไปคนเดียวนะคะ หาเพื่อนอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ถางเสร็จแล้วก็จะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตั๊กจะเทพื้นต่อเติมแล้วค่ะ